สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำการวัดค่าอุณหภูมิและความชื้นสัมพัทธ์ด้วยเซ็นเซอร์ตระกูล DHT นะครับ จะมีอยู่ 3 รุ่นด้วยกันนะครับ ก็คือตัวสีฟ้าคือ DHT 11 ตัวสีขาวคือ DHT 22 ตัวสีดำหรือบางครั้งอาจจะเป็นปัจจุบันอาจจะมีสีขาวด้วยนะครับ คือ DHT 21 ครับ ความสามารถในการวัดอุณหภูมินะครับ ตัวสีฟ้าจะวัดอุณหภูมิได้ที่ 0 ถึง 50 องศาเซลเซียสนะครับ มาบวกลบ 2 องศา วัดความชื้นได้ที่ 20 ถึง 80% นะครับ บวกลบ 5% นะครับ response time นะครับ ก็คืออ่านได้ 1 เฮิรตซ์นั่นหมายความว่าอ่านได้ทุกๆ 1 วินาทีเร็วกว่านั้นไม่ได้นะครับ ส่วน DHT 22 กับ 21 จะสเปคเหมือนกันนะครับ คือวัดได้ช่วงวัดอุณหภูมิอยู่ที่ลบ 40 ถึง 80 องศาเซลเซียสนะครับ บวกลบ 0.5 ครับ ความชื้นสัมพัทธ์วัดได้ตั้งแต่ 0 ถึง 100% นะครับ บวกลบ 2 ถึง 5% นะครับ ความถี่ในการอ่านก็คืออ่านได้ทุกๆ ครึ่งวินาทีนะครับ ก็คือ 0.5 เฮิรตซ์แรงดันไฟฟ้าที่ใช้ในการทำงานก็คือสามารถจ่ายได้ตั้งแต่ 3 โวลต์ถึง 5 โวลต์นะครับ กินกระแส 2.5 มิลลิแอมป์เราจะทำการเชื่อมต่อเข้ากับ Arduino อย่างไร วงจรการเชื่อมต่อจะคล้ายกับเซนเซอร์ DS18B20 นะครับ ก็คือใช้ตัวต้านทานนะครับ 10K ต่อที่ขาสัญญาณนะครับขาสัญญาณจะมีอยู่ 4 ขา แต่ว่ามีขาหนึ่งที่ไม่ได้ใช้นะครับ คือขา 3 ถ้านับจากทางด้านซ้ายนะครับ ก็เริ่มด้วยบวก VCC นะครับ ก็คือเส้นสีแดงนะครับ แล้วก็สัญญาณ output เราเชื่อมต่อไปที่พิน 2 นะครับ D2 ของ Arduino นะครับ แล้วก็ขาพินสุดท้ายพิน 4 ต่อลง ground นะครับ นี้เรามาเขียนโปรแกรมกัน เช่นเคยครับ mBlock เมื่อต้องการใช้งานกับฮาร์ดแวร์ชนิดใหม่ ก็ต้องทำการเพิ่ม extension นะครับ extension ที่เราใช้ก็คือ DHT นะครับ ตัวนี้นะครับ DHT 112122 ตัวนี้นะครับ ก็ ถ้าใครเริ่มใช้เป็นครั้งแรกจะมีเครื่องหมายบวกอยู่มุมด้านบนนะครับ มุมขวาด้านบนนะครับ ก็กดเครื่องหมายบวกก่อนนะครับ อันนี้ผม เคยใช้งานแล้วนะครับ ก็กด ปุ่ม Add ได้เลยนะครับ ก็จะมีคำสั่งนะครับ ให้เราเลือกใช้ เราก็จะ ทำการเริ่มนะครับ เริ่ม Setup เราใช้ DHT11 ต่ออยู่ที่พิน 2 นะครับ จากนั้น เราก็ ทำการ Set LCD นะครับ เราจะทำการแสดงผลอุณหภูมิ นะครับ อยู่ที่ลาย1นะครับ แล้ว แสดงผล ความชื้นสัมพัทธ์อยู่ที่ ลาย2นะครับ เราก็นำอุณหภูมินะครับ ตรงนี้มาใส่นะครับ เราเลือกแสดงผลเป็นองศาเซลเซียสนะครับ พิน 2นะครับ แล้วก็ความชื้นสัมพัทธ์ นะครับ เท่านี้ ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวอัปโหลดแล้วมาดูผลการทำงานกัน หลังจากที่อัปโหลดโปรแกรมแล้วนะครับ ในแก้วกาแฟจะเป็นน้ำร้อนนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ อุณหภูมิอยู่ที่ 39 องศาเซลเซียสนะครับ ความชื้นสัมพัทธ์ 35% การใช้งานเซ็นเซอร์ที่วัดอุณหภูมิและก็ความชื้น ไม่ได้ยากเลยนะครับ Arduino สามารถเชื่อมต่อด้วยสายสัญญาณเพียง 3 เส้น สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ